ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เลือกเนื้อกุ้งที่เราไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นกุ้งแช่แข็งนั่นเอง แล้วเราก็เอามาละลายน้ำนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาเตรียมไว้ก่อนเลย <laughs> ก็จะเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็มาเตรียมผักนะคะ นี่เราก็ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันนะคะ เป็นขึ้นฉ่ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการทำยำ ต่อมาก็จะมีมะเขือเทศค่ะ แล้วก็เตรียมไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็มีหัวหอม ใช่ อันนี้เลย ต่อไปเราก็จะหั่นมันนะคะ ให้เป็นชิ้นที่เราแบบต้องการเลย คุณจะหั่นแบบไหนก็ได้นะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการทำยำนะคะ ก็คือกระเทียมโทนดองนั่นเอง ซึ่งอันนี้เราก็ได้มาจากซูเปอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าในร้านของชำทั่วไปก็จะมีเป็นซองแบบขายแยกนะคะนั่นก็จะถูกกว่าเนาะ ใครที่ใกล้ๆร้านของชำก็แนะนำเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าราคามันจะถูกกว่านั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็จะมาต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะลวกกุ้ง แล้วก็วุ้นเส้น แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดเข็มทองที่ทางเราชอบมากๆ ก็เลยอยากจะลวกมันพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็หยิบทุกอย่างนะคะ มาเพื่อเตรียมยำต่อไปนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาปรุงรสตามที่เราต้องการเลยค่ะ อย่างแรกก็คือใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมโทนดองนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดหน่อยก็เพิ่มพริกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติมผักที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ แล้วก็เตรียมจัดจานได้เลยค่ะ